ประกาศการอัปเดตและสปอยตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาถึงอนาคตของเกม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใน Etheria Restart พาเพื่อนๆมาอัปเดตดูนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria Restart สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับแต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น PV ของตัวละครใหม่ ตัวที่เข้าใหม่เนี่ยจะเป็นระดับ SSR นะครับ แล้วก็จะมีเห็นไหมสปอยตัวใหม่เยอะเลยนะครับ ภายใน PV นี้มีทั้งตัวละครผู้ชาย ตัวละครผู้หญิง และตัวละครอื่นๆ อีกมากมายนะครับ โดยในฉากนี้ก็มีสปอยถึงตัวละครใหม่ ที่เคยหลุด leak มาในกลุ่มนะครับ อันนั้นอาจจะต้องไปตามดูกัน ส่วนตัวที่เข้ามาแบบแน่นอนเลยก็คือนินโฟเนียลสีฟ้า ในเรื่อง skill อาจจะต้องรอก่อนนะครับ ติดตามเพจให้ดี เพราะอันนี้เขาเพิ่งโพสต์ PV เมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วเอง เวลาไม่มากเข้าเรื่องเลยละกัน รายละเอียดเดี๋ยวมีคนจัดการให้ และขอให้รู้ไว้ว่าฉันมาตรฐานสูง หวังว่าคุณก็เช่นกัน ฉะนั้นไปหาดูกันได้ ในส่วนของการอัปเดต และจะมีอะไรต่อไปใน Etheria Restart ก่อนอื่นเขาบอกว่าก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่าน ที่ยังคงอยู่เคียงข้างเราเสมอ ทีมงานทุกคนที่นี่เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในความสำเร็จระยะยาวของเกมนี้ และอยากให้คุณมั่นใจว่าเราไม่มีทางหายไปไหน เราได้รับฟังความคิดเห็นของคุณแล้ว โดยเฉพาะในเรื่องการสื่อสาร ความสมดุลของเกม ความคุ้มค่าของเวลาที่ใช้ในการเล่น ระบบ PVP Meta กิจกรรมต่างๆ และอีกมากมาย เรากำลังเร่งพัฒนาเกมเบื้องหลังอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ทั้งความคิดเห็นของคุณ และประสบการณ์ตรงของเรามาเป็นแนวทางในการปรับปรุงเกมให้ดียิ่งขึ้น วันนี้เราอยากจะแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ในระหว่างการพัฒนา และกำหนดทิศทางในอนาคตหนึ่งเลยก็คือการปรับปรุงสื่อสาร และการมีส่วนร่วมในชุมชน เขากำลังมุ่งเน้นที่จะสร้างบทสนทนาที่เข้มข้นขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เขาก็จะพูดเกี่ยวกับ meta ของ RTA และจะขอความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้เล่น โดยส่วนมาก เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาได้ nerf แต่สิ่งนี้มาพร้อมกับผลกระทบมากมาย และทำให้เขาต้องแก้ไขเพิ่มเติม โดยเขาต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับในการสร้างสมดุลให้กับ meta และการรับฟังความคิดเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประสบการณ์ระหว่างผู้เล่นระดับสูง และผู้เล่นทั่วไปเนี่ยอาจจะแตกต่างกันมาก และก่อให้เกิดความท้าทายที่ต้องเอาชนะ คือเวลาเราต่อสู้เนี่ย RTA ระดับสูงก็จะสู้อีกแบบหนึ่งระดับไม่สูงมากก็จะสู้อีกแบบหนึ่งเป็นปกตินะครับที่จะมีผลเกี่ยวกับ meta อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูในต่อไปเนาะ 2. Solution การที่เราต้องใช้เวลาในการเล่นกิจกรรมมากไป อาจจะรู้สึกเหมือนเป็นงานที่น่าเบื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีภารกิจและกิจกรรมอีเวนต์มากมายให้เราทำในแต่ละวัน ควบคู่ไปกับการฟาร์มโมดูลและ shell ทีมงานเขากำลังพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับปัญหานี้นะครับเพื่อประหยัดเวลาในการฟาร์มของเรา เขาบอกว่าแค่เราเล่นกิจกรรมเนี่ยก็บางคนอาจจะเบื่อและเลิกเล่น และต้องไปฟาร์มโมดูลอีกต้องฟาร์ม shell อีก อาจจะมีระบบตัวช่วยเสริม ต้องรอดูในอนาคตนะครับว่าเขาจะเพิ่มประสิทธิภาพมาได้ขนาดไหน ถัดมาจะเป็น Ember การไต่หอคอยตรงนี้นะครับ 42 ชั้น เขาบอกว่า solution ปัจจุบันของเราที่จะนำมาใช้ในการ reset ครั้งต่อไปคือ สามารถเคลียร์ด่านที่เล่นไปแล้วแบบ auto ได้นะครับหรืออัตโนมัติภายใต้ระดับความยากปกติ ความยากเราอาจจะต้องสู้เอง แต่ระดับปกตินี่ก็คือเราสามารถ auto ได้เลย แน่นอนว่าบอสตัวสุดท้ายเราต้องสู้เองเท่านั้นสำหรับตอนนี้ระดับความยากยังคงต้องเล่นแบบ manual หรือก็คือใช้มือในการเล่น ซึ่งอาจจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมใน patch ถัดไป อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ Ember เนี่ยเราก็จะไม่ต้องใช้เวลาในการเล่นมากประหยัดเวลาไปได้เยอะ แต่จริงๆแล้วกิจกรรมนี้เดือนหนึ่งมีครั้งหนึ่งถือว่าถ้าเราถัวเฉลี่ยเวลาก็อาจจะใช้เวลาไม่ได้เยอะมากมายอยู่ดี แต่ถ้ามี auto ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ถัดมาสำหรับ Enhancing Echo และ Union Boss ก็จะเป็นด่านพวกนี้เขาจะรองรับการต่อสู้แบบคูณ 5 ปกติเราจะได้แค่คูณ 3 ใช่ไหมก็จะมีคูณ 5 ทำให้เราประหยัดเวลาในการต่อสู้มากยิ่งขึ้น Union Boss นี่ก็จะเป็นบอสกิลนะครับ อันนี้ถ้ามีต้องนานก็จะดีนะ <laughs> 3 อันนี้เป็นหัวข้อสำคัญนะครับ เกี่ยวกับรายได้ของเกม เขาบอกว่าพวกแพ็กเกจต่างๆ เวลาผู้เล่นซื้อก็จะมีความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น อย่างเช่นพวกแพ็คพลังงาน แพ็คทรัพยากร แพ็กเกจรายสัปดาห์ ก็จะมีความคุ้มค่าให้เราเนี่ยเสียตังค์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้บางคนอาจจะเติมไปแล้วมองว่าไม่ค่อยคุ้มที่เราจะเติมสักเท่าไหร่ 4 จะเป็นในส่วนของ skin Animus ในอนาคตจะมี skin ในรูปแบบต่างๆ ออกมาหลากหลายแบบที่ไม่ใช่แบบณปัจจุบันที่จะเปลี่ยนแค่สีอย่างเดียว แต่ณปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนสีอย่างเดียวจริงๆนะ <laughs> ก็รอดูนะครับว่าจะมียังไงบ้างเนาะ 5. การพิจารณา PVP Meta และ Real Time Arena PVP จะเป็นหัวใจหลักสำคัญของเกมที่จะมีผลในการต่อสู้ระยะยาวนะครับ รวมถึงการแข่ง เขาบอกว่าจะร่วมมือกับผู้เล่นโดยตรง โดยเฉพาะผู้เล่น RTA ชั้นนำและชุมชนที่กว้างขึ้นเพื่อประเมิน และแก้ไขข้อกังวลด้าน Meta ที่จะปรับเปลี่ยน การปรับปรุงกลางฤดูกาลกำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาอย่างจริงจังนะครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะได้ระบุไว้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยน เฉพาะระหว่างฤดูกาลเท่านั้น แต่เมื่อไม่นานมานี้เขาได้แสดงให้เห็นกับลิเลียม และว่าเขายินดีปรับเปลี่ยนตราบใดที่รู้สึกว่าจำเป็น หรือมีบางอย่างไม่ตรงความคาดหวังด้านการออกแบบของเขานะครับ อันนี้ก็ ต้องดูโดยผู้เล่นส่วนมาก โดยเฉพาะในส่วนของ RTA นะครับก็อาจจะมีปรับเปลี่ยน skill ขึ้นอยู่กับ meta ในช่วงนั้นอาจจะมีปรับในช่วงกลางฤดูกาลด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาได้ nerf Revolution เนื่องจากได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ มันไม่สนุกและบั่นทอนกำลังใจผู้เล่น โดยเฉพาะผู้เล่น RTA ระดับล่าง แม้ว่าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้จะได้รับการร้องขออย่างมากจากชุมชน แต่มันก็มาพร้อมกับผลที่คาดไม่ถึงทำให้ meta ของ Bruiser กลายเป็นผู้เล่นหลัก อย่างว่าช่วงแรกอะของเราอาจจะยังไม่ค่อยมีนะครับ การที่เขา nerf Revolution เพื่อให้ทีมอื่นเล่นได้ง่ายขึ้น อาจจะมีผลสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น Arena มาก แต่ถ้าเป็นผู้เล่นระดับสูงเนี่ยเขามีเซตถึกทีมถึกอยู่แล้ว และโดยส่วนมากสามารถแก้ทาง Revolution ได้อยู่แล้ว คราวนี้ยิ่ง nerf Revolution ทีมถึกก็จะมีความโหดและได้เปรียบทำให้เป็น meta หลักณปัจจุบันนะครับเขาก็เลยแสดงความเสียใจ ก็ต้องรอดูกันต่อไป เราสามารถเสนอความคิดเห็นได้และตั้งกระทู้เขายินดีที่จะพิจารณาในไอเดียและหัวข้อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ nerf Bloodbath เล็กน้อยเฉพาะใน PVP หรือจะเป็นการ buff DPS Shell ที่ไม่ได้ใช้หรือแม้แต่การกลับไปใช้ Revolution ตามเดิมนะครับถ้ามีการร้องขอมากพอ ก็ช่วยๆกันตั้งกระทู้นะครับ Revolution จะได้กลับไปโหดเหมือนเดิม ส่วนในระยะยาวเขาต้องการให้ PVP มีความยุติธรรม มีชีวิตชีวา และให้รางวัลในทุกระดับ เขาตระหนักดีว่าช่องว่างระหว่างผู้เล่นทั่วไปที่ต้องการแข่งขัน RTA นะครับอาจจะสูงมาก ดังนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง และเป้าหมายโดยรวมที่มุ่งเน้นช่วยให้ผู้เล่นไปถึงระดับการแข่งขันโดยตรง ก็เพื่อให้ได้รับของรางวัลนะครับ อันนี้ก็ดีเลย เพราะว่าเสาร์อาทิตย์บางทีเนี่ยผมยังสู้ Arena ไม่ไหวเลยนะ ยากจริง 6 การอัปเกรดอุปกรณ์และการปรับแต่ง เขากำลังทำการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เกี่ยวกับวิธีที่คุณสร้างและจัดเตรียมตัวละครของคุณนะครับ อย่างเช่นร้านค้าโมดูลเนี่ยกำลังได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น นอกจากวิธีการสุ่มในการรับโมดูลในร้านค้าแล้ว ในอนาคตผู้เล่นยังสามารถซื้อโมดูลที่มีคุณสมบัติหลัก และคุณสมบัติรองที่ได้รับการยืนยันอีกด้วยได้นะครับ เพราะอย่างว่าร้านค้าโมดูลตอนนี้จะมีบทบาทน้อยที่สุด เพราะต้องใช้แต้มโมดูลนะครับในการซื้อในอนาคตรอดู ถ้าเราสามารถทำการเลือกออฟหลักและออฟรองได้ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะ ถัดมาจะเป็นระบบประดิษฐ์เกียร์ประดิษฐ์อุปกรณ์ใหม่กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับและจะรวมอยู่ใน patch ที่จะมาถึง โดยได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถควบคุมการสร้างได้ดียิ่งขึ้นนะครับโดยไม่ต้องพึ่ง RNG อย่างเดียว ซึ่งระบบนี้จะถูกปล่อยให้ผู้เล่นได้สัมผัสในรูปแบบกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละครั้ง ตอนนี้ก็จะมียกตัวอย่างก่อน อย่างโมดูลเราสามารถทำการเลือกออฟหลักที่เราต้องการได้ และแน่นอนรวมถึงออฟรองด้วยนะครับที่เราสามารถทำการล็อกได้อย่างน้อย1ออฟด้วยกัน ถามว่าดีไหม อันนี้ก็ถือว่าดี แต่เขาจะมีแต้มอันนี้ที่ต้องใช้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะหาได้ยากมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าถ้าเป็นระบบตอนที่เขาเขียนมาตอนนี้ก็คือจะใช้ 200 เม็ดต่อการกด 1 ครั้ง คิดดูแค่สุ่มโมดูล ก็ใช้แต้มตรงนี้ 200 แล้ว rate ราคาณปัจจุบันนะครับนี่ผมว่าอันนี้น่าจะแพงมากกว่า เยอะมากพอสมควรนะครับเพราะไม่งั้นคนก็จะสร้างกันแบบหนำใจ แต่ถึงแม้จะสร้างได้ก็ต้องมานั่งตีกันอยู่ดี ว่าจะลงตามที่เราต้องการไหมแต่เขาบอกอาจจะมาในรูปแบบกิจกรรมใช่ไหมซึ่งเดือนหนึ่งอย่างน้อย1ครั้งก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเราจะได้เดือนหนึ่งจะถึง1,000ก้อนหรือเปล่าสุ่มได้5ครั้งไหมหรืออาจจะสุ่มได้มากกว่านั้นถัดมานะครับจะเป็น Inferno Rengokusu เขาบอกว่าบอส Rengokusu เป็นกำแพงสำหรับใครหลายๆคนนะครับโดยเขาจะมี Animus ตัวใหม่ที่จะเข้ามาเป็นตัวช่วยสนับสนุนเราสามารถมาลองเล่นกับลิเลียมได้อันนี้เขายกตัวอย่างนะอาจจะมีทีมในอนาคตที่มากกว่านั้นก็จะเป็น2ตัวละครนี้มีตัวผู้ชายและตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นระดับ SR ธาตุน้ำอย่างที่เห็นถ้าเอามา combo และสามารถเอามาลงบอสเรนโกคุสึได้ก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่น่าเปิดพอสมควรเพราะการที่เราจะจบเรนโกคุสึอย่างน้อยต้องคนมีของหรือเปิดตัวละครซ้ำๆเยอะๆนะครับเพื่อให้ได้อย่างอัปเกรดลิเลียมไปในระดับสูงอะไรแบบนั้นและเป็นบอสที่สำคัญในการฟาร์มด้วยแต่ของผม win rate 70-80% นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มแล้วไปฟาร์ม dungeon อื่นอยู่เดี๋ยวค่อยกลับมาฟาร์มใหม่แต่ยังไงก็ต้องฟาร์มอยู่ดีเพราะว่ามังกรเนี่ยใช้หลายตัวยิ่งเซ็ตรองเท้าคู่กับโล่คู่กับ speed สำคัญมากอย่างน้อยต้องมี5ตัวนะครับถ้าเราฟาร์มได้นะส่วน skill ตัวละครใหม่จะมาในรูปแบบไหนต้องรอดูแต่ในฉาก PV เนื้อเรื่องเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับน่าเปิดและสำหรับเหตุการณ์ในอนาคตผู้เล่นหลายคนได้พูดเกี่ยวกับความไม่พอใจใน RNG ในกิจกรรม Dreamscape ล่าสุดแม้ผู้เล่นมากมายหลายคนที่ได้รับรางวัลอันน่าเหลือเชื่อแต่เขาเข้าใจดีนะครับว่าไม่ใช่กรณีสำหรับทุกคนไม่ใช่ผู้เล่นทุกคนที่ชอบเสี่ยงและผู้เล่นต้องการเล่นอย่างปลอดภัยควรมีตัวเลือกรางวัลคงที่ที่ไม่ต้องพึ่งพา RNG ในกิจกรรม Dreamscape เขาบอกว่าครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็จะเพิ่มตัวเลือกของรางวัลคงที่ให้กับผู้เล่นคนที่ไม่ชอบเสี่ยงดวงนะครับจากตรงนี้ได้เหมือนกันมีหลายคนที่ไม่พอใจนะเพราะว่าต้องใช้ดวงมากและก็เพชรเยอะเพื่อที่เราจะได้แลกของรางวัลได้แล้วก็ต้องไปสุ่มของรางวัลในของรางวัลอีกทีนึงโอ้โหอะไรขนาดนั้น9นะครับการเฉลิมฉลองการเปิดตัวทั่วโลกเขาจะมีงานเปิดตัวระดับโลกที่จะจัดแบบยิ่งใหญ่มากใกล้เข้ามาแล้วเกมก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในอีกหลายพื้นที่ทั่วโลกนะครับอย่างเช่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็อีกหลากหลายประเทศฉะนั้นเราสามารถเล่นก่อนได้นะครับเล่นก่อนเก่งก่อนเล่นทีหลังเก่งกว่าพรามแล้วก็จะมีของรางวัลให้สำหรับการเปิดตัวเฉลิมฉลองด้วยนะครับถือว่าดีเลยสามารถติดตามวันที่แน่นอนและวิธีการรับรางวัลทั้งหมดได้ที่กำลังจะมีขึ้นเร็วๆนี้แล้วก็10นะครับต่อไปจะเป็นอย่างไรเขาบอกว่านี่เป็นเพียงภาพรวมของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเบื้องหลังเขายังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อทุกภูมิภาคและจะมีการแข่งขันที่น่าตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นในอนาคตแน่นอนว่าเขาพร้อมรับฟังเสมอนะครับโปรดแสดงความคิดเห็นเพื่อให้เขาวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างถูกต้องสิ่งนี้เป็นกำลังสำคัญในการเล่นและกำหนดทิศทางในอนาคตรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนี่แหละครับก็คือเกม Etheria Restart กับการอัปเดตแล้วก็ตัวละครที่จะมาถึงต้องบอกเลยว่าทั้งกิจกรรมที่น่าสนใจ Dev นี่เอาใจผู้เล่นแบบมากๆนะครับ ทั้งปรับนู่นปรับนี่ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีปรับ meta ในอนาคตเราสามารถทำการพูดคุยตั้งหัวข้อกระทู้เพิ่มเติมได้ อยากให้ nerf ตัวไหน อยากให้ตัวไหนดี ตัวไหนเด่นก็ลองไปติดตามชมนะครับยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้าขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ